ตอนที่ 13 ถือโอกาส ณ เซฟเฮาส์ อันดากลับมาถึงเซฟเฮาส์แต่คำพูดของน้ำหนึ่งยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ เธอนั่งโต๊ะเล็กๆตรงระเบียงห้องนอน และนั่งอยู่กับความสับสนภายในใจแบบนั้นนานนับชั่วโมง อีกทั้งยังเผลอคิดถึงรอยจูบที่แสนละมุนเมื่อตอนเย็นนั้นอีกด้วย นี่เธอจูบกับเขามา2 ครั้งแล้วเหรอ มันเรื่องบ้าอะไรกัน ที่เธอต้องได้มาเจอกับเขา คนที่คิดว่าไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว พี่หนึ่ง ทำไมต้องทำให้อันสับสนแบบนี้ ถ้าเราไม่มาเจอกันเลยก็คงจะดี ถ้าพี่รู้ว่าอันคือคนเดียวกับผู้หญิงคนที่เคยแอบรักพี่ พี่จะยังชอบอันอยู่ไหม เช้าในวันทำงาน ตอนนี้ในแผนกจัดสต็อกสินค้าที่อันดาทำงานอยู่ ก็มีข่าวของมานิตอดีตหัวหน้าของเธอ ประกาศออกมาว่าพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทแล้ว ซึ่งสร้างความตกใจแก่พนักงานคนอื่นๆเป็นอย่างมาก วันนี้ทุกคนคงรู้แล้วว่าทางบริษัทปลดนายมานิตออก น้ำหนึ่งเรียกประชุมย่อยในฝ่ายแผนกจัดเก็บสต็อกสินค้า มีพนักงานนับ30 คนมายืนรอฟังรวมถึงอันดาด้วย แล้วใครจะมาทำงานแทนตรงนี้ครับ คุณน้ำหนึ่งจะรับคนใหม่มาใช่ไหมครับ พนักงานชายคนหนึ่งยกมือถามขึ้นมา ฉันว่ายังไม่รับคนเพิ่มค่ะ อยากเซตระบบใหม่ให้ลงตัวก่อน เดี๋ยวฉันจะมาช่วยดูแลแทนหน้าที่นี้เอง แต่ฉันขอผู้ช่วยหนึ่งคนนะคะ ที่จะรวบรวมข้อมูลให้หนึ่งในทุกๆเย็นก่อนเลิกงาน งั้นขอเป็นพนักงานที่เพิ่งมาใหม่ละกันนะ คุณอันดา คุณไม่ขัดข้องใช่ไหมคะ ฮะ ค่ะ คนเจ้าเล่ห์ยิ้มและขยิบตาให้สาวหน้าหวาน ที่มองมาด้วยใบหน้าเรียบเฉยที่คาดเดาอารมณ์ไม่ได้ เธอคิดมาแล้วแหละว่าจะทำยังไงให้ได้ใกล้ชิดอันดาดี และวิธีนี้มันก็ดูสมเหตุสมผลที่สุด ดีค่ะ งั้นรบกวนเอารายงานมาให้ฉันที่ห้องทำงานก่อนเลิกงานด้วยนะคะ ขอทุกวันเลยนะคะ ได้ค่ะ ในห้องทำงานของน้ำหนึ่ง พี่น้ำหนึ่ง นั่งจิบกาแฟทำไมต้องยิ้มขนาดนั้นคะ อ้าว น้ำเพชร มีอะไรอะ เรื่องที่จะโชว์ตัวรถของบริษัท พี่น้ำหนึ่งได้คุยกับพี่เต็นหัวหน้าแผนกประกอบอะไหล่ยนต์หรือยังคะ ได้คุยเมื่อกี้แล้ว เขาบอกขอใช้เวลาสัก 3-4 วัน งั้นงานโชว์ตัวรถเราจัดอาทิตย์หน้าเลยนะ น้ำเพชรประสานงานกับทาง P&P Center ด้วยนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเพชรจัดการให้ พรุ่งนี้เพชรจะเข้าไปคุยรายละเอียดแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ดีเลย น้ำเพชร ฝากบอกฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยนะ ว่าให้แจ้งกำหนดการ หลังจากงานโชว์ตัวรถเสร็จทางบริษัทจะจัดงานกิจกรรมประจำปี เคค่ะ แล้วเพชรจะหาวันที่เหมาะสมให้นะคะ ณ ห้าง P&P Center สองสาวหุ่นดีราวกับนางแบบที่หลุดออกมาจากนิตยสาร เดินย่างเข้ามายังห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศ คนหนึ่งเป็นผู้บริหารที่มีความมั่นใจหน้าตาสวยผิวขาว ทุกย่างก้าวทำให้เธอเป็นจุดสนใจของคนที่อยู่บริเวณนั้นเป็นอย่างมาก กับอีกคนที่เดินตามหลังเธอก้าวหนึ่ง ลุคเรียบๆแต่ดูดี ใบหน้าที่ออกไปทางคูลๆเท่ๆเสียมากกว่า ทำให้เธอดูมีเสน่ห์ล้นเหลือโดยเฉพาะเพศเดียวกัน คุณน้ำเพชรมาที่นี่ทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะคะ ทำไม มีอะไร ฉันเอาเธอมาทำงานนะ ไม่อยากรู้ว่าต้องรายงานเธอด้วยว่าจะไปไหนที่ไหนบ้าง แล้วก็มาเดินข้างๆฉันสิ จะเดินตามหลังทำไม ก็คุณเป็นเจ้านาย ฉันเป็นลูกน้อง จะเดินเสมอเจ้านายได้ยังไง แต่ฉันอยากให้เดินข้างๆ ทำตามที่บอกเดี๋ยวนี้เลยนะ อลิน สวัสดีค่ะ นัดคุณหญิงวิกันดาไว้ค่ะ ตายตายตาย ไม่มาพบใคร แต่มาพบคุณแม่ซะงั้น ตายแน่ อลิน พนักงานสาวพาทั้งสองมายังโถงหอขนาดใหญ่ ที่จะใช้สำหรับการจัดแสดงรถของบริษัทเกิกชัยกรุ๊ป ณเพชรและอลินเดินเข้ามา โดยคนที่เสียอาการมากที่สุดก็คงไม่พ้นอลิน ที่เดินเข้ามาในดงครอบครัวของตนเอง สวัสดีค่ะ คุณนาวิ อ้าว หนูน้ำเพชรมาแล้วเหรอจ๊ะ แล้วนั่นใครจ๊ะ น้ำหนึ่งหรือเปล่า คุณหญิงวิกันดาพยายามชะเง้อมองคนที่คอยหลบอยู่ด้านหลังของน้ำเพชร อ๋อ วันนี้พี่น้ำหนึ่งไม่ได้มาค่ะ ส่วนคนนี้เป็นพนักงานที่บริษัทค่ะ น้ำเพชรเอามาช่วยงานด้วย เธอมัวทำอะไรอยู่ อย่าเสียมารยาทสิ รีบสวัสดีคุณหญิงเร็ว น้ำเพชรหันมากระซิบให้กับคนที่ยืนหลบหลังเธอ จนเธอรู้สึกว่าอีกนิดมันจะเสียมารยาทต่อผู้ใหญ่ เดี๋ยวเขาจะมองว่าบริษัทของเธอไม่อบรมพนักงานบริษัท สวัสดีค่ะ คุณหญิง ฉันเป็นพนักงานบริษัทเกิกชัยกรุ๊ปค่ะ อุ๊ย คุณหญิงวิกันดาเมื่อเห็นพนักงานที่ตามน้ำเพชรมานั้น ก็อุทานออกมาอย่างตกใจ ก่อนอลินจะส่งสายตาพร้อมกับพริบตาให้สองที คุณแม่คุณป้าคะ ถ้าเกิดเจอหนูกับพี่อันดาข้างนอกโดยบังเอิญ ถ้าหนูแนะนำตัวเหมือนเป็นคนไม่รู้จัก แสดงว่าหนูกับพี่อันดากำลังปฏิบัติภารกิจนะคะ อย่าให้ใครรู้สถานะของพวกเรานะ ถ้าแม่เผลอลืมล่ะ หนูจะขยิบตาส่งสัญญาณให้โอเคนะคะ คุณแม่และคุณป้าจะได้ไม่เผลอ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณน้า เปล่าจ้ะ น้าแค่ตกใจนิดหน่อย พนักงานของหนูน้ำเพชรชื่ออะไรนะจ๊ะ ชื่ออลินค่ะ อลิน นี่คุณหญิงวิกันดา เป็นหนึ่งในเจ้าของ P&P Center สวัสดีค่ะ คุณหญิง หนู ฉันชื่ออลินค่ะ ขอโทษคุณหญิงด้วยนะคะ พอดีฉันตื่นเต้นไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันเข้าใจ ป่ะ งั้นเราไปคุยงานกันดีกว่าเนอะ งานนี้นะจะให้คุณสมาร์ทหัวหน้าฝ่ายสถานที่เป็นคนช่วยดูแลนะ นั่นไง มานุ่นแล้ว ชายหนุ่มร่างสูงกำยำแต่งตัวภูมิฐานเดินเข้ามาในกลุ่ม สายตาของเขาจ้องมองน้ำเพชรอย่างไม่ละสายตา แค่เจอกันครั้งแรก เขาก็อยากได้อยากรู้จักหญิงสาวคนนี้เสียเหลือเกิน เขามองด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ส่งให้กับหญิงสาว จนคนที่อยู่ข้างๆสังเกตเห็นก็เกิดความไม่พอใจอย่างไม่รู้ตัว ขอโทษที่มาช้านะครับ พอดีเพิ่งเคลียร์ลูกค้าโซนเสื้อผ้าเสร็จ สวัสดีครับ ผมสมาร์ทครับ ผู้จัดการฝ่ายสถานที่ คุณน้ำเพชรจากเกิกชัยกรุ๊ปใช่ไหมครับ ชายหนุ่มยื่นมือมาเพื่อทักทายหญิงสาวด้วยการจับมือ น้ำเพชรก็เอื้อมไปจับมือชายหนุ่มเพื่อไม่ให้เสียมารยาท สวัสดีค่ะคุณสมาร์ท ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ มีอะไรรบกวนด้วยนะคะ สำหรับคุณน้ำเพชร ผมยินดีครับ สมาร์ทยิ้มให้น้ำเพชรพร้อมด้วยสายตาแพรวๆเจ้าเสน่ห์ สวยขนาดนี้เลยเหรอวะ ลูกสาวคนเล็กของเกิกชัยกรุ๊ปต้องลองหน่อยแล้ว ปล่อยให้หลุดมือไปเสียดายแย่ ถ้าได้เป็นเขยสบายไปทั้งชาติเลยทีนี้ ผู้ชายอะไรอ้อยชะมัด คิดว่าตัวเองหล่อขั้นเทพหรือไง ถึงได้มาหว่านเสน่ห์เรี่ยราดแบบนี้ ขอโทษนะคะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะ อรินรู้สึกไม่พอใจกับสายตาของทั้งสองที่มองกัน อยู่ๆอารมณ์ของเธอก็พุ่งขึ้น จนเธอต้องพาตัวเองออกมาจากที่นั่น เซ็งว่ะ ทำไมไม่ชอบสายตาในนั่นมองน้ำเพชรแบบนั้นนะ เฮ้อ นี่ก็อีกคน เป็นอะไรอีกล่ะ ทำหน้าอารมณ์เสียแบบนั้นทำไมยะ หรือจะหึงเรา หรือเขาแค่อยากเข้าห้องน้ำ โอ๊ย ทำไมต้องคิดอะไรไร้สาระด้วยน้ำเพชร หนูน้ำเพชรคุยกับสมาร์ทไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวน้าไปหาลูกค้าแป๊บหนึ่ง สมาร์ทดูแลลูกค้าด้วยนะ คุณน้ำเพชรเป็นลูกค้า VIP ของฉัน คำว่าแขก VIP ของคุณหญิงวิการดาทำให้สมาร์ทขนลุกซู่ เขาไม่ควรทำตัวลุ่มล่ามหรือพฤติกรรมที่ส่อไปทางชู้สาว กฎนี้ชายหนุ่มเข้าใจดี ได้ครับนายหญิง หนูน้ำเพชรจ๊ะ ถ้าเสร็จงานแล้วไปทานข้าวกับน้าและคุณหญิงป้าสักมื้อนะ พาพนักงานที่มากับหนูไปด้วยนะ น้าจะรออยู่ที่ห้องอาหารนะ ได้ค่ะคุณน้า ขอบคุณนะคะ อรินออกห้องน้ำมาและล้างมืออยู่ที่อ่างล้างมือก่อนเธอจะเงยมองตัวเองในกระจก ความรู้สึกเมื่อกี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับใคร และมันก็เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก เธอรู้สึกหึงน้ำเพชรเอามากๆ เมื่อผู้ชายคนนั้นมองมายังน้ำเพชรด้วยสายตาที่สื่อถึงความหมายแบบเสน่หาต่อหญิงสาวที่เธอแอบชอบ คุณแม่ เรียกแม่ได้แล้วเหรอคะ นึกว่าจะลืมแม่เสียแล้ว โธ่ คุณแม่คะ ไม่งอนหนูนะคะ หนูปฏิบัติภารกิจสำคัญอยู่ อารินรีบเข้าไปโอบเอวและหอมแก้มมารดาของตนฟอดใจเพื่อเป็นการง้อและขอโทษ ในบริษัทของหนูน้ำเพชรเนี่ยนะ หนูน้ำเพชรกับหนูน้ำหนึ่งเป็นคนร้ายเหรอ คุณแม่อย่าเสียงดัง มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะ คุณน้ำเพชรกับคุณน้ำหนึ่งไม่ใช่คนร้าย ไว้หนูจะอธิบายให้วันหลังนะ ตอนนี้คุณแม่เล่นตามน้ำไปก่อน บอกคุณป้าด้วยนะคะ จะได้เข้าใจตรงกัน อ่ะ แม่เข้าใจแล้ว กับหนูน้ำเพชร ลูกคิดอะไรกับเธอ แม่เห็นนะ ตอนที่พนักงานของแม่มองและจับมือหนูน้ำเพชร ลูกกำลังโมโห ลูกหึงเธอใช่ไหม แม่ หนูไม่รู้จะพูดยังไง แต่ยอมรับนะว่าหนูชอบเธอ แต่ด้วยหน้าที่ที่ทำอยู่ ทำให้หนูชอบเขาไม่ได้ แม่เข้าใจใช่ไหมคะ แม่เข้าใจลูกเสมอนะ แต่แม่อยากบอกว่าแม่ก็ชอบหนูน้ำเพชรนะ อย่าให้ใครแย่งไปได้ล่ะ แม่ไม่ยอมจริงๆด้วย คุณแม่ก็ หนูก็ไม่ยอมให้ใครแย่งไปหรอกค่ะ ลูกใครเนี่ย <laughs> มาให้แม่กอดทีหนึ่งสิ คิดถึงเจ้าดื้อจะแย่แล้ว ลูกคุณแม่ไง หนูก็คิดถึงแม่ที่สุดในโลกเลย ไว้หนูจะกลับบ้านบ่อยๆนะคะ พูดแล้วนะ เดือนละครั้งก็ยังดี ไป ออกไปได้แล้ว เดี๋ยวจะผิดสังเกต แม่ชวนหนูน้ำเพชรทานข้าวเที่ยง ยังไงลูกก็ตามมาด้วยนะ แม่กับคุณหญิงป้าจะรออยู่ที่ห้องอาหาร ได้ค่ะ งั้นหนูออกไปก่อนนะคะ น้ำเพชรเห็นอรินไปเข้าห้องน้ำนานก็รู้สึกเป็นห่วง ไม่รู้จะหลงทางหรือเป็นอะไรไปหรือเปล่า เธอหันซ้ายขวาเพื่อมองหาอรินก่อนบุคคลที่อยู่สนทนาจะเอ่ยทักอย่างใคร่รู้ คุณน้ำเพชรมองหาใครครับ มองหาพนักงานที่มากับฉันนะคะ ไม่รู้ทำไมยังไม่มาสักที เดี๋ยวก็คงมาครับ เอาเป็นว่าคุณน้ำเพชรมีอะไรให้ผมช่วย บอกผมได้เลยนะครับ ค่ะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันให้พนักงานของฉันจัดการวางตำแหน่งต่อ ขอบคุณคุณสมาร์ทนะคะ ที่ช่วยให้บริการที่ดี ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมฉันจะบอกนะคะ อ่ะ มานู่นแล้ว อลิน ทำไมเธอไปนานจัง โทษทีคุณ พอดีท้องเสียอ่ะ เลยนั่งนานไปหน่อย อรินนำสมุดโน้ตออกมาจากกระเป๋าหิ้ว ก่อนจะวาดพื้นที่คร่าวๆและสเก็ตแบบแปลนในการจัดวางตำแหน่งรถที่ระบุขนาดของรถที่จัดโชว์ ก่อนเธอจะคุยรายละเอียดกับสมาร์ทหัวหน้าฝ่ายสถานที่ในการนำรถเข้ามาจัดโชว์ในอาทิตย์หน้า เมื่อคุยงานเสร็จแล้วสมาร์ทก็รู้สึกว่าตัวเองหมดความหมาย ก่อนเขาจะขอตัวกลับไปทำงาน แล้วเลขาของคุณหญิงวิกันดาก็มาเชิญน้ำเพชรและอลินขึ้นไปยังห้องอาหารที่คุณหญิงวิกันดารออยู่ มากันแล้ว นั่งก่อนสิ ขอบคุณนะคะคุณน้า สวัสดีค่ะ คุณหญิงป้า จ้ะ สวัสดีหนูทั้งสอง ไม่ต้องมาพิธีนะ นั่งก่อนนั่งก่อน ขอบคุณค่ะ งานเรียบร้อยดีใช่ไหม แล้วนี่หนูน้ำหนึ่งไม่มาหรอจ๊ะ หนูน้ำเพชร พี่น้ำหนึ่งเคลียร์งานที่บริษัท แต่ฝากความคิดถึงมาให้คุณหญิงป้าด้วยนะคะ จ้ะ แล้วนี่หนูชื่ออรินใช่ไหมจ๊ะ พอดียายวิ อุ๊ย คุณวิการดาน่ะ เล่าให้ป้าฟังแล้ว ใช่ค่ะ คุณหญิง น้ำเพชรเป็นคนตอบแทนอริน ทานเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ หนูน้ำเพชร อรินทานเยอะๆนะ นี่นะสั่งเมนูที่ลูกสาวนะชอบมาทั้งนั้นเลย หนูน้ำเพชรคงไม่ถือนะจ๊ะ น้ำเพชรทานได้ค่ะ น้ำเพชรก็ชอบเมนูทั้งหมดนี้ทุกเมนูเลยค่ะ อลินล่ะ ชอบไหม คุณหญิงอารีถามบ้าง หนูชอบหมดทุกอย่างบนโต๊ะนี้เลยค่ะ น้ำเพชรหันไปตบหน้าขาอีกคนแล้วเอ็ดคนข้างๆเบาๆ อย่าเสียมารยาทสิ ขอโทษนะคะ พอดีน้ำเพชรลืมตัว ไม่เป็นไรจ้ะหนูน้ำเพชรน้าชอบ อลินเขาเหมือนลูกสาวนะดีนะ อย่างกับคนคนเดียวกันอะ ใช่ไหมคะคุณพี่ เหมือนหลานคุณพี่ไหม ใช่จ้ะ ปะ ทานกันได้แล้ว เดี๋ยวอาหารจะเย็นไปเสียก่อน จะว่าไป หนูทั้งสองนี้ก็เหมาะสมกันดีนะ นี่ถ้าน้าไม่รู้ว่าเป็นเจ้านายกับลูกน้อง นายคิดว่าเป็นคู่รักกันเสียอีกแน่ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะคุณน้า น้ำเพชรมีความรู้สึกบางอย่างในคำพูดของคุณหญิงทั้งสองตั้งแต่ต้น ที่ฟังแล้วดูเหมือนอยากหยอกล้อ แต่มันก็ฟังดูแล้วแปลกๆอยู่ดี แต่เธอก็ไม่เก็บมาใส่ใจอะไรมาก ก่อนจะทานอาหารไปอย่างเงียบๆ ใช่สิ ฉันมันแค่พนักงานเงินเดือนคนธรรมดาธรรมดา เธอคงไม่มองคนอย่างฉันหรอก คุณน้ำเพชร ตอนที่14 คำปรึกษา เชิญค่ะ เอ้า อันดา ฉันเอารายงานของวันนี้มาส่งคุณค่ะ ไหนคะ ขอหนึ่งตรวจดูหน่อย คุณมานั่งข้างฉันนี่สิ จะได้ดูด้วยกัน เผื่อมีตรงไหนแก้ไข หนึ่งจะได้บอก อันดามองที่นั่งตรงข้างๆน้ำหนึ่ง ก็ไม่เห็นมีเก้าอี้สักตัว เห็นมีแต่เก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ แล้วจะให้เธอนั่งตรงไหนล่ะ อันดาเดินไปยืนอยู่ข้างๆ พร้อมที่จะฟังน้ำหนึ่งประเมินรายงานของเธอ ก่อนเธอจะถูกร่างสูงคว้าเอวบางของเธอให้นั่งลงบนตัก ตอนนี้จึงกลายเป็นว่าร่างสูงได้โอบกอดเธอเอาไว้ โดยตัวของเธอนั่งลงบนหน้าตักของเขา เธอเองก็ตกใจเล็กน้อยเพราะมันรวดเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน เธอพยายามดิ้นและหวังจะให้ลุกขึ้น แต่ก็ถูกร่างสูงกอดแน่นกว่าเดิม คุณทำอะไรน่ะ ปล่อยฉันนะ คุณน้ำหนึ่ง อย่าดิ้นสิ ไม่งั้นหนึ่งจะกอดคุณอยู่แบบนี้ ไม่ปล่อยง่ายๆหรอกนะ ฉวยโอกาส เดี๋ยวใครมาเห็นเข้ามันจะไม่ดี อีกอย่างฉันเป็นพนักงานของคุณนะ ไม่ใช่เป็นสาวๆในสต็อกของคุณ กรุณาให้เกียรติฉันด้วยค่ะ ก็ได้ก็ได้ แต่ขออยู่แบบนี้สักพักได้ไหม ขอให้หนึ่งหายคิดถึงคุณก่อนนะ แล้วหนึ่งจะปล่อย ส่วนประตู หนึ่งกดล็อกอัตโนมัติแล้วไม่มีใครเข้ามาได้หรอก คุณไม่ต้องห่วง น้ำหนึ่งวางหัวของตัวเองซบลงบนแผ่นหลังของร่างบาง เสียงหัวใจของร่างบางเต้นตึกตัก ดังจนเขาได้ยินมาอย่างชัดเจน ทำให้เขายิ้มอย่างไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงยิ้มได้ขนาดนี้ ไม่เคยกอดใครแล้วรู้สึกดีเท่านี้มาก่อนเลย อันดา หนึ่งจะทำยังไงดี ตอนนี้หนึ่งหลงรักคุณมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วนะ รีบๆเปิดใจรับหนึ่งเข้าไปสักทีนะ นี่ฉันเป็นอะไร ทำไมทำตัวไม่ถูกเลย แถมยังปล่อยให้เขาทำอย่างอำเภอใจแบบนี้ได้ยังไง แต่เอาจริงๆ ก็ไม่เคยมีใครกอดฉันแบบนี้เลยสักครั้งนะ ไม่เคยรู้เลยว่ามันจะอบอุ่นได้มากขนาดนี้ หรือเพราะกอดนี้มันเป็นของคุณกัน คุณน้ำหนึ่ง คุณนี่เอาแต่ใจชะมัดเลยนะ ฮ่า อันดาถอนหายใจออกมาอย่างหมดคำพูด แต่เธอก็ยอมให้เขาทำตามอำเภอใจอยู่ได้เรื่อยไป เธอก็ไม่เคยเข้าใจตัวเองเหมือนกัน ถ้าขัดขืนเขาสักนิด ทำไมเธอจะทำไม่ได้ แต่เธอก็ยอมปล่อยให้มันเป็นไปตามที่เขาต้องการอยู่เรื่อย หนึ่งก็เป็นแบบนี้เฉพาะคุณคนเดียวล่ะรู้ไหม หนึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครจริงๆนะคะ น้ำหนึ่งทำทีเป็นตรวจรายงานที่อันดาทำมาให้ดู ที่จริงมันก็โอเคแล้วแหละ แต่เขาก็อยากจะยื้อเวลาไว้นานอีกสักหน่อย ดูเหมือนว่าร่างบางก็จะลืมไปแล้วว่าตัวเองนั่งอยู่บนตักของเขา ด้วยความรู้สึกดีที่มันเกิดขึ้นลึกๆภายในใจ ภายในบ้านหลังใหญ่ที่แสนจะเงียบเหงา น้ำเพชรออกมานั่งอยู่ริมสระว่ายน้ำตรงเฉลียงหลังบ้าน สีหน้าที่ดูกังวลแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเธอกำลังสับสนกับเรื่องบางเรื่องมากพอสมควร ย้อนกลับไป เดี๋ยวก่อนเธอ มีอะไรหรอคุณ เธอเป็นอะไร ตอนที่คุณสมาร์ทเขาทักทายและจับมือฉัน หึงฉันเหรอ ถ้าฉันบอกว่าหึง คุณจะว่ายังไงล่ะ แต่คุณไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ ฉันรู้ดีว่าคุณเป็นใคร แล้วฉันเป็นใคร ฉันไม่ทำให้คุณลำบากใจหรอก ว่าแต่ทำไมถึงถามล่ะ ก็แค่ถาม แค่อยากรู้ว่าเซนส์ฉันมันถูกไหม แต่เจียมตัวเองก็ดีแล้ว ฉันไม่อยากทำร้ายจิตใจใครด้วยคำพูด เพราะยังไง ฉันก็ตั้งใจที่จะมีคู่ที่ดีพร้อม และแสนจะ perfect ที่เหมาะสมกับคนอย่างฉันอยู่ <laughs> คนแบบไหนที่คุณเรียกว่าดีพร้อมและ perfect ล่ะคะ คนแบบนั้นไม่มีในโลกหรอกคุณ ถ้าคุณรอคนแบบนั้นมีหวังได้อยู่บนคานไปตลอดชีวิตแน่ๆ อลิน อย่ามาแช่งฉันนะ เธอไม่เข้าใจความฝันของผู้หญิงแบบฉันหรอกนะ มันต้องมีสักคนแหละ ที่เขาคนนั้นเกิดมาคู่กับฉัน ใช่ค่ะ ฉันคงไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณคิดหรอก เพราะเรามันคงคิดสวนทางกัน คุณลองอยู่ตรงกลางบ้างนะ แล้วลองมองไปรอบๆ มองให้กว้างๆ อย่ามองแต่ด้านบนอย่างเดียว บางทีคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิต เขาอาจจะอยู่ข้างล่าง หรือบางทีเขาอาจจะยืนอยู่ด้านหลังคุณ โดยที่คุณมองไม่เห็นมัน พูดไปก็คงเท่านั้น คุณคงคิดไม่ได้หรอก นี่เธอกำลังหลอกด่าฉันใช่ไหม ฉันไม่หวังให้คุณคิดได้หรอกค่ะ เพราะถึงยังไง คนคนนั้นก็คงไม่มีวันเป็นฉัน การที่คุณพูดขนาดนี้แล้ว ฉันเข้าใจในความหมายที่คุณอยากสื่อ ต่อไปฉันจะพยายามไม่คิดกับคุณเกินเจ้านายลูกน้อง คุณสบายใจได้ และฉันขอให้คุณเจอคนในอุดมคติของคุณเร็วๆนะคะ อรินพูดจบ เขาก็เดินหันหลังให้เธอแล้วควบมอเตอร์ไซคันใหญ่ออกไป น้ำเพชรมองตามด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย นี่เธอเป็นอะไรทำไมรู้สึกโหวงๆภายในใจ เมื่อมองเขาที่ค่อยๆห่างออกไปช้าๆ มันถูกแล้วไม่ใช่หรอ ที่เธอไม่อยากให้ความหวังกับคนที่เธอคิดว่าไม่มีทางเป็นจริงได้ เธอพูดแรงไปหรือเปล่า หรือเธอทำผิดอะไร ทำไมถึงได้รู้สึกไม่สบายใจและรู้สึกผิดแบบนี้ มานั่งเหม่ออะไรตรงนี้ อ้าว พี่น้ำหนึ่ง มาตั้งแต่เมื่อไหร่ สักพักแล้วล่ะ นานพอที่จะทำให้พี่รู้ว่าน้องสาวคนสวยของพี่ใจลอยไปถึงไหนต่อไหน มีอะไรไม่สบายใจจะปรึกษาพี่ไหมล่ะ ฮ่า พี่น้ำหนึ่ง พี่คิดว่าการที่จะรักใครสักคน มันต้องมีอะไรมาวัดว่าใครเหมาะสมกับเราบ้างล่ะคะ สำหรับพี่นะ แค่ใครสักคนที่ทำให้พี่อยากอยู่กับเขา อยากเห็นหน้าเขาทุกเวลา อยากพูด อยากคุย อยากดูแล อยากเห็นเขาอยู่ในสายตาตลอด อยากเห็นรอยยิ้มของเขา เวลาเขามีความสุข อยากปลอบเวลาเขาทุกข์ใจ ประมาณนี้แหละ มันเยอะไปหมด พี่พูดไม่จบหรอก ทั้งหมดที่น้ำหนึ่งพูดมา เขาก็คิดถึงแต่ใบหน้าของหญิงสาวที่อยู่ในหัวใจของเขา อันดา เราต้องการคนที่เราจะรักแค่นั้นจริงๆหรอคะ แล้วแบบว่า ฐานะหน้าตา เชื้อชาติตระกูล หน้าที่การงานล่ะคะ มันไม่สำคัญหรอ ของแบบนั้นเพชรได้มาแล้ว มันทำให้เพชรมีความสุขจริงหรอ มันคือภาพมายาที่สร้างขึ้นมาทั้งนั้น อย่ามัวแต่มองสิ่งที่เป็นเปลือกนอกสิ แล้วน้องของพี่จะเจอคนที่เป็นความสุขได้ยังไง คนที่เป็นความสุขงั้นเหรอคะ คนที่เป็นความสุขของเรา แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว คิดตามพี่นะ ตอนนี้น้ำเพชรมีเงิน มีฐานะหน้าตาที่ดีในสังคม มีครอบครัวที่ดี แล้วน้ำเพชรคิดว่าตัวเองยังขาดสิ่งเหล่านี้อีกไหม ก็ไม่ค่ะ เพชรพอแล้ว ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหม ว่าสิ่งที่น้ำเพชรต้องการ มันไม่จำเป็นสำหรับน้ำเพชรเลย คนที่จะมาเป็นความสุขของน้ำเพชรต่างหาก ที่น้ำเพชรยังไม่มี แล้วน้ำเพชรคิดว่าตัวเองจะหาเจอเมื่อไหร่ น้ำเพชรฟังน้ำหนึ่งและคิดตามไปด้วย แววตาของเธอฉงนออกมาเมื่อพยายามค้นหาคำตอบให้ตัวเอง ก่อนน้ำหนึ่งจะเป็นคนพูดตอบในคำถามของตัวเองอีกที ก็เมื่อตรงนี้ของน้ำเพชรมันจะบอกน้ำเพชรเอง ว่าคนนี้แหละ ใช่ น้ำหนึ่งจับมือน้ำเพชรขึ้นมา แล้วเอามาทาบตรงหัวใจของน้องสาวตน น้ำเพชรมองน้ำหนึ่งก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจในสิ่งที่น้ำหนึ่งบอก ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้เพชรเข้าใจอะไรมากขึ้น ไม่เป็นไร ก็น้องสาวพี่ยังไม่เคยรักใครไง ถึงเข้าใจเรื่องแบบนี้ยาก พี่น้ำหนึ่งว่าเพชรพูดอย่างกับตัวเอง เจอคนที่รักแล้วงั้นอะ น้ำหนึ่งฉีกยิ้มให้น้องสาวของตนอย่างมีความสุข ก่อนน้ำเพชรจะนึกอะไรได้แล้วโวยวายทันที ที่พูดได้นี้ คือมีแล้วใช่ไหม ใครอะ บอกมาเลยนะ ไม่บอก เก็บไว้ก่อน <laughs> พี่ไปพักนะ เหนื่อยจังวันนี้ เมื่อยตักไปหมดเลย มีคนนั่งตักเกือบครึ่งชั่วโมงแน่ ชิ อย่าให้รู้นะ จะล้อให้อายเลย อลิน ฉันขอโทษที่พูดกับเธอไปแบบนั้นนะ ทั้งที่ตลอดมาฉันคิดถึงแต่เธอ แต่ฉันกลับคิดว่า เธอมันคอยกวนใจฉัน ฉันไม่รู้ตัวเลยว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไร จนวันนี้ที่เธอเดินหันหลังให้ฉัน ฉันจึงรู้ว่าฉันไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นเลย เธอจะไม่เกลียดฉันใช่ไหม ค่ำคืนที่แสนเร่าร้อนของคู่ชายหญิงที่เพิ่งผ่านกิจกรรมกันมาหมาดๆ เสียงหายใจที่เหนื่อยหอบของทั้งคู่ดังจนได้ยินมันชัดเจน ฝ่ายชายโอบกอดฝ่ายหญิงอย่างแสนรักด้วยความเสน่หา ผมรักคุณนะริต้า ค่ะ ริต้ารู้ คุณรักผมไหม เจสัน ไม่กดดันริต้าสิคะ ให้เวลาริต้าหน่อย ริต้ายังตัดใจจากน้ำหนึ่งไม่ได้ เจสันต้องให้เวลาริต้า อย่าทำให้ริต้าต้องลำบากใจนะคะ ก็ได้ ผมจะรอ ในห้องลับใต้ดิน ระดา ได้ข้อมูลคนที่มันสู้กับพี่หรือยังว่ามันทำงานให้ใคร ได้แล้วค่ะพี่อันดา อันดารับเอกสารมาดูก่อนจะไล่ดูข้อมูลที่ได้รับ ชื่อมาติน ไม่พบข้อมูลนามสกุล ทำงานเป็นเลขาของนายเจมส์ นายทุนที่ทำธุรกิจเหมืองแร่เหล็ก ส่งให้บริษัทเกิกชัยกรุ๊ป ทำธุรกิจสีเทา ไม่ระบุ มีข้อมูลแค่นี้ใช่ไหมระดา อันดาถามออกไป ก่อนระดาจะเพียงแค่พยักหน้าให้กับคำถามที่เธอถามไป งั้นเอาเป็นว่าเราจะใช้บริษัทเกิกชัยกรุ๊ปสืบสาวไปถึงนายเจมส์นี้ให้ได้ เพราะนายเจมส์อะไรนี่ต้องทำสิ่งผิดกฎหมายแน่นอน นอกจากมันจะค้าแร่เหล็กแล้ว มันคงซ่อนดงผลิตอาวุธสงครามไว้ แล้วข้อมูลคนที่ชื่อเดวิดล่ะ มีไหม มีค่ะ มันคือพ่อค้าอาวุธเถื่อนและยาเสพติดชาวต่างชาติ ซึ่งมันถูกทางการ CIA ออกหมายจับ2คดีนี้เหมือนกัน แล้วมันก็หนีคดีอยู่ วันนี้เป็นวันแรกในการจัดแสดงโชว์รุ่นรถใหม่ของบริษัทเกิกชัยกรุ๊ปในโถงกลางห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศ P&P Center งานครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ทางบริษัทเกิกชัยกรุ๊ปจัดขึ้นมา เพราะไอเดียของรองผู้บริหารสุดสวยมากด้วยความสามารถที่ตั้งใจจะกอบกู้ความเชื่อมั่นให้กับบริษัทคืนมา และผลประโยชน์ทางธุรกิจที่เติบโตขึ้น น้ำหนึ่งเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนและวงการนักธุรกิจเป็นอย่างมาก เขาสามารถโชว์ศักยภาพให้ทุกคนได้เห็นถึงความรู้ความสามารถที่มีในการบริหารงานแม้อายุยังน้อย และงานในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จเกินคาด ทำให้คุณหญิงอารีและคุณหญิงวิการดาอดที่จะชื่นชมสองพี่น้องนี้ไม่ได้ น้ายินดีด้วยกับหนูน้ำหนึ่งและหนูน้ำเพชรด้วยนะจ๊ะ ที่งานนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดี เก่งมากๆทั้งสองคนเลยนะ ขอบคุณคุณน้าและฝากขอบคุณคุณหญิงป้าด้วยนะคะ ที่กรุณา ถ้าไม่ได้คุณน้าและคุณหญิงป้าช่วยเรื่องสถานที่ ก็คงไม่มีงานนี้ขึ้นมาได้หรอกค่ะ น้ำหนึ่งและน้ำเพชรยกมือไหว้ขอบคุณคุณหญิงวิการดาอย่างนอบน้อม หนูน้ำเพชรจ๊ะ วันนี้พนักงานที่ชื่ออลินไม่มาด้วยเหรอ ไม่เห็นในงานเลย อ๋อ อลินเขาทำงานอยู่ที่บริษัทค่ะ เลยไม่ได้มาด้วย อ๋อ เหรอจ๊ะ วันหลังถ้าหนูน้ำเพชรมาอีกก็พาอลินมาด้วยบ่อยๆนะ ได้ค่ะ ไว้ถ้ามีโอกาสหนูจะพามานะคะ เมื่อน้ำหนึ่งและน้ำเพชรขึ้นรถ น้ำเพชรก็ได้แต่นั่งเงียบ ตั้งแต่วันนั้นที่เธอคุยกับอริน หลังจากนั้นเธอก็ไม่พบอรินอีกเลย ทั้งๆที่อยู่ในบริษัทเดียวกัน จนเธอต้องแอบไปเช็คกับฝ่ายบุคคลว่าอรินมาตอกบัตรเข้างานหรือเปล่า แม้เขาจะมาทำงานปกติ แต่เธอดันไม่เคยเจอเขาเลย และเธอก็คิดว่าเขาคงหลบหน้าเธอ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเธอตามที่เขาได้บอกไว้แน่ๆ คิดเช่นนั้น เธอก็มานั่งเศร้าโดยไม่รู้สาเหตุ ทำไมเธอถึงต้องรู้สึกแย่ขนาดนี้ด้วย หลังจากวันจัดงานเสร็จ3วัน น้ำหนึ่งก็ประชุมภายในบริษัท เธอได้แจ้งวาระเรื่องงานประจำปีของบริษัทที่จะจัดขึ้นในอีกอาทิตย์หน้า โดยประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำคือการแข่งขันความเร็ว โดยการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ซึ่งในพื้นที่ของบริษัทมีสนามแข่งรถที่ได้รับรองมาตรฐานสากล และมีรถยนต์ไว้สำหรับแข่งขันเตรียมไว้ให้ โดยพนักงานในบริษัทแผนกต่างๆ สามารถส่งผู้แข่งขันได้ไม่เกินแผนกละ3คน อีกทั้งปีนี้เป็นปีที่พิเศษ ตรงที่เชิญแขกที่เป็นบริษัทคู่ค้ามาร่วมงานด้วย รางวัลที่1 1 ล้านบาท รางวัลที่2 500,000 บาท รางวัลที่3 100,000 บาท และรางวัลปลอบใจ 20,000 บาท และคนที่ได้ที่1ปีนี้ น้ำหนึ่งมีรางวัลพิเศษให้อีก ว่าจะขออะไรก็ได้ ถ้าน้ำหนึ่งเห็นสมควรให้ น้ำหนึ่งก็จะให้ เอาเป็นตามนี้นะคะ ขอให้หัวหน้าทุกแผนกแจ้งลูกน้องของตนเองด้วยนะคะ และสามารถเริ่มลงรายชื่อแข่งขันได้เลย ถ้าไม่มีอะไรแล้วน้ำหนึ่งขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ เมื่อข่าวกระจายไปทั่วบริษัท ต่างทำให้พนักงานตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมาก ที่กำลังจะมีงานประจำปีเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้า อีกอย่างเรื่องประเพณีการแข่งขันก็สร้างความตื่นเต้นให้เหล่าพนักงานที่ชอบความท้าทายความเร็วได้เป็นอย่างมาก พี่เต็นคะ แผนกเราลงแข่งครบหรือยัง ถ้ายังอลินขอสมัครลงแข่งด้วยนะคะ อืม ได้สิ ว่างอยู่หนึ่งที่พอดีเลย เอาชนะแชมป์เก่าอย่างพี่ให้ได้นะ ไอ้น้อง อืม จริงดิ ชักสนุกแล้วสิ เบื่อเบื่อเซ็งๆมาตั้งนาน ขอปลดปล่อยบ้างเถอะ